โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเอาโลโก้เข้าไปในกระดาษนะครับ เป็น mock up ทำให้ภาพมันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ ภาพโลโก้ของเรา ก็แรกเข้าเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้แล้วก็กดไปที่คำว่าฟรีตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาฮะ อันนี้เอาเป็นอะไรก็ได้ครับ มันฟรีหมดเลย แต่ว่าตามตัวอย่างจะเป็นตัวนี้นะฮะ เข้าไปรอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค พอมันเข้ามาได้แล้วครับ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ กด download this ฟรีเลยนะครับ แล้วก็พอโหลดเสร็จครับ ไฟล์มันจะชื่อนี้ครับ เนี่ย logo mock up paper edition นะครับ เปิดไปเลย คลิกเข้าไปนะครับ เรื่อยๆ จนเป็นถึงไฟล์ของ Photoshop นะครับ โอเค เปิดมามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อกี้เป็นผมลองทำดูเฉยกด double click ไปตรง layer นี้ครับ เปิดไฟล์โลโก้ที่เราต้องการนะครับ เอาใส่เข้าไปแทนที่นะครับ ย่อขนาดให้มันแบบใกล้เคียงกันนะ เวลาลงเข้าไปมันจะได้พอดีกัน แล้วก็ปิดตัวหลังออกไปเลยครับ หรือว่าลบออกไปเลยก็ได้ ต่อมาก็กดปิด layer นี้ครับ กดให้มันถามว่ามันจะ save การเปลี่ยนแปลงไหมก็ให้มัน yes ไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ มันจะมาเปลี่ยนในนี้ของเราเลยอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็แค่กด save ทั่วไปครับ จะเป็น JPEG หรืออะไรก็ได้ครับ save ไปได้เลยครับ ตั้งชื่อไฟล์ แล้วแต่เราเลยครับ ขอบคุณมากครับ